สวัสดีค่ะครูตุ๊กนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของโจทย์สดมภ์นะคะ จริงๆแล้วโจทย์สดมภ์เนี่ยเป็นโจทย์ที่ ไม่ยากนะ ถ้าเทียบกับพวกโจทย์ ในส่วนของ โจทย์คณิตศาสตร์นะคะ ถ้าเทียบดูแล้วกับโจทย์คณิตศาสตร์แล้วโจทย์สดมภ์จะไม่ค่อยยากเพราะว่ามันจะถามตรงไปตรงมาคือคำถามจะสั้นๆนะคะ แล้วก็เป็นความรู้พื้นฐานทั่วๆไปของคณิตศาสตร์นะคะ โดยหลักการทำของเรื่องของโจทย์สดมภ์นะคะ เราจะอ้างอิงจากคำตอบ 4 คำตอบที่ว่านะคะ เขาดูลักษณะของโจทย์สดมภ์ก่อนเนาะโจทย์สดมภ์เนี่ยเขาจะให้ คอลัมน์มา 3 คอลัมน์นะคะ มันเป็นการเปรียบเทียบคอลัมน์กกับคอลัมน์ขอหรือสดมภ์กสดมภ์ขอนะคะ เป็นการเปรียบเทียบระหว่างสดมภ์กกับสดมภ์ขอนะคะ โดยที่มีสดมภ์คอไว้เป็นตัวช่วยนะคะ มีสดมภ์คอไว้เป็นตัวช่วย มีข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เป็นข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับช่วยในการหาคำตอบนะคะสำหรับสดมภ์คอนะคะ แต่ว่าในลักษณะของการหาคำตอบของข้อสอบสดมภ์เนี่ย มันเป็นการเปรียบเทียบระหว่างสดมภ์กกับสดมภ์ขอนะคะ เวลาตอบเรามีรูปแบบช้อยของคำตอบที่ตายตัวให้นะคะ ช้อยข้อที่1นะคะ ถ้าจะตอบช้อยข้อที่ 1 นั่นหมายความว่าสดมภ์กนะคะ มีค่ามากกว่าสดมภ์ขอ นะคะ ถ้าข้อไหนที่สดมภ์กมีค่ามากกว่าสดมภ์ขอให้ตอบช้อยข้อที่1นะคะ ส่วนช้อยข้อที่2นะคะ สดมภ์ก น้อยกว่า สดมภ์ขอ นะคะ ช้อยข้อที่2คือสดมภ์กน้อยกว่าสดมภ์ขอนะคะ หาค่าออกมาแล้วปรากฏว่าค่าของสดมภ์กนะคะมีค่าน้อยกว่าค่าของสดมภ์ขอในข้อนั้นก็ต้องตอบในข้อที่2นะคะ ส่วนข้อที่3 สดมภ์กมีค่าเท่ากับ สดมภ์ขอ นะคะ ถ้า2สดมภ์มีค่าเท่ากันนะคะ ให้ตอบข้อที่3ทันทีนะคะ ส่วนข้อที่4นะคะ มาจากอะไรคะ ข้อมูลสรุปไม่ได้เนาะ สรุปไม่ได้ก็อย่างเช่นมันไม่สามารถที่จะสรุปบอกได้อย่างชัดเจนว่าอันไหนมากกว่าหรืออันไหนน้อยกว่านะคะ หรือให้ข้อมูลมาไม่เพียงพอที่จะหาคำตอบนะคะ ก็ให้ตอบในข้อที่4นะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างโจทย์กันนะคะ ตัวอย่างโจทย์ในข้อที่1เขาบอกว่าในสดมภ์กเทียบทีละข้อนะคะ เทียบทีละข้อ อย่างข้อที่1เนี่ย ข้อที่1เขาให้มาในสดมภ์กเนี่ย 25% ของ 100 ส่วนสดมภ์ขอคือ 10% ของ 250 เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาค่าในแต่ละสดมภ์แล้วมาเปรียบเทียบกันนะคะดูสดมภ์แรกก่อน 25% ของ 100 25% คือ 25 ส่วน 100 ถูกไหมคะ ค่อยๆคิดนะ อันนี้เป็นหลักของคณิตศาสตร์ง่ายๆ เป็นโจทย์คณิตศาสตร์ง่ายๆ พื้นฐานนะคะ 25% คือ 25 ส่วน 100 ของคือคูณ ถูกไหมคะ อย่างที่เคยบอก คูณด้วย 100 แค่นี้ มีค่าเท่าไหร่ 0 ตัด 0 เท่ากับ 25 เก็บไว้ก่อนสำหรับสดมก มาพิจารณาสดมข พิจารณาสดมข 10% ของ 250 10% ของ 250 10% ก็คือ 10 ส่วน 100 ของคือคูณ ถูกไหมคะ คูณด้วย 250 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ อ้าว 0 ตัด 0 ตัดทีละตัว 0 ตัด 0 เหลือ 25 เพราะฉะนั้นสดมกผลลัพธ์ได้เท่ากับ 25 สดมขผลลัพธ์ก็เท่ากับ 25 เพราะฉะนั้นเป็นไงคะ 2 ส่วนนี้ สดมกกับสดมขมีค่าเท่ากัน เพราะฉะนั้นตอบข้อที่ 3 นะคะ อันนี้คำตอบนะคะ คำตอบ ตอบข้อ 3 นะคะ เพราะกเท่ากับข เห็นไหมคะ แค่นี้เองง่ายๆเนาะอ่ะไปดูต่อข้อที่ 2 ข้อที่ 2 เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของข้อมูล 7 6 3 5 4 มีค่าเท่าไหร่นะคะ กับอีกสดมขอคือหามัธยฐานของข้อมูล 7 6 3 5 4 อันดับแรกทำไง หาทีละสดมก่อน หาค่าของแต่ละสดมก่อน สดมกหาค่าเฉลี่ย สูตรการหาค่าเฉลี่ยหาจากไงคะ ค่าเฉลี่ยหาได้จากผลบวกของข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูล ถูกไหมคะอ่ะค่าเฉลี่ยครูใช้ x bar เลยแล้วกันนะคะอ่ะสมมุติ x bar x bar คือค่าเฉลี่ยเท่ากับ ผลบวกของข้อมูลก็นำข้อมูลทุกตัวมาบวกกันนะคะ แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลมีอยู่ 5 ตัวก็หารด้วย 5 ถูกไหมแค่นี้เองเท่ากับเท่าไหร่7บวก3เป็น 10 คู่นี้บวกกันเป็น 10 คู่นี้บวกกันเป็น 10 เป็น 20 20บวก5เป็น 25 25 หาร 5 เท่ากับ 5 โอเคไหมคะสำหรับสดมกได้คำตอบเป็น 5 ทีนี้มาพิจารณาสดมข สดมขให้หาอะไร หามัธยฐาน หามัธยฐาน วิธีการหามัธยฐานทำยังไงคะ อันดับแรกจะต้องเรียงลำดับข้อมูลจากน้อยไปหามากก่อน ข้อมูลจากน้อยไปหามาก ข้อมูลมีอยู่ 7 6 3 3 5 4 เรียงจากน้อยไปหามากก็จะกลายเป็นอะไร เป็น 3 4 5 6 7 ถูกไหมคะ เรียงจากน้อยไปหามาก แล้วมัธยฐานเขาจะพิจารณา ตัวที่ข้อมูลที่อยู่ตรงกลาง ตำแหน่งที่อยู่ตรงกลาง ข้อมูลตัวที่มีตำแหน่งอยู่ตรงกลางนะคะ เพราะฉะนั้นมีอยู่ 5 ตัว ข้อมูลมีอยู่ 5 ตัว ตัวที่อยู่ตรงกลางก็คือตัวที่ 3 ก็คือเท่ากับ 5 เพราะฉะนั้นมัธยฐาน เท่ากับ 5 ถูกไหมคะสำหรับสดมภ์ขอเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเราก็มาเปรียบเทียบกันระหว่างกกับขอมันเป็นยังไงมีความสัมพันธ์กันยังไงคะมันเท่ากันถ้าเท่ากันตอบข้อที่ 3 แค่นี้เองเห็นไหมคะ ไม่ยากเนาะ ครูว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะต้องเก็บคะแนนเป็นอย่างยิ่งสำหรับในเรื่องของสดมภ์นะคะเพราะมันอาศัยแค่ความรู้พื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ง่ายๆไม่ยากนะคะอ่ะต่อไปให้ A สดมภ์กเป็น A สดมภ์ขเป็น 6 มันเลยมีข้อมูลเพิ่มเติมที่สดมภ์ค เพื่อหาค่า A เพราะตรงนี้เราไม่รู้ว่า A คืออะไรถูกไหมถ้าไม่มีสดมภ์คเราก็ไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้ว่า กกับขอันไหนมากอันไหนน้อยถูกไหมคะมันก็เลยมีตัวช่วยให้มา เป็นสดมภ์ค ให้ค่าสมการมาเพื่อหาค่า A เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือแก้สมการเพื่อหาค่า A นะคะแก้สมการนี้เพื่อหาค่า A อ่ะครูขออนุญาตทดตรงนี้แล้วกันนะคะพื้นที่มันไม่มีนะอ่ะก็จะกลายเป็นตรงนี้เป็นส่วนทำยังไงส่วนถึงจะหายก็ย้ายขึ้นไปคูณอีกข้างหนึ่งซะถูกไหมคะย้ายไปก่อนนะจาก 2a เท่ากับ 45 ลบ a กำลัง2อันนี้ขออนุญาตทดนะคะอ่ะ ส่วน 2 ย้าย 2 จากหารอยู่ขึ้นไปคูณกลายเป็น2คูณ2เป็น 4 เป็น 4a เท่ากับ 45 ลบ a กำลัง2หลังจากนั้นย้ายข้างให้ไปอยู่ข้างเดียวกันให้หมดนะคะย้ายลบ a กำลัง2ย้ายจากลบย้ายมาเป็นบวกก็กลายเป็น a กำลัง2บวก 4a พอย้ายมาปุ๊บครูเรียงดีกรีครูเรียงเลขชี้กำลังเลยจากมากไปหาน้อยอันนี้เลขชี้กำลังเป็น2อันนี้เลขชี้กำลังเป็น1เรียงลำดับเลยนะคะ จากลบย้ายมาเป็นบวก โอเคไหมคะโอเคเนาะแล้วหลังจากนั้นก็ย้าย45จากบวกนะคะดูที่เครื่องหมายข้างหน้านะคะเครื่องหมายข้างหลังไม่เกี่ยวนะคะดูเครื่องหมายข้างหน้าอย่างเดียวจากบวกอยู่ย้ายมาเป็นลบ45แล้วฝั่งนี้ก็เหลือ0เพราะถูกย้ายไปหมดแล้วถูกไหมคะหลังจากนั้นพอมาถึงตรงนี้เราต้องใช้วิธีการแยกตัวประกอบ2วงเล็บค่ะ แยกตัวประกอบ2วงเล็บนะคะ อันดับแรกแยกยังไงแยกตัวประกอบ2วงเล็บแยก a ก่อน a กำลัง2แยกออกเป็น2วงเล็บก็จะได้เป็นวงเล็บละ a ถูกไหมคะ a กำลัง2ก็คือ a คูณ a แยกออกมาก็จะกลายเป็น a วงเล็บละตัว โอเคไหมคะหลังจากนั้นแยกอะไรต่อแยกตัวหน้าแล้วก็มาแยกตัวหลัง แยกตัวหลังหาจำนวนที่ คูณกันได้45นะคะคูณกันได้45แล้วลบกันได้4คูณกันได้45แล้วลบกันได้4นึกถึงจำนวนที่คูณกันได้45มีอะไรมั่งเอ่ย คูณกันได้45ก็มี9 5 45แล้ว2จำนวนนี้เป็นไงคะสามารถลบกันแล้วเหลือ4ได้ไหม ได้ถูกไหมก็เลือกลงเลยถ้าได้ก็ลงเลยนะ ลงไปในวงเล็บเลยเป็นตัวเลขที่อยู่ด้านหลังทีนี้มาดูเครื่องหมายปรากฏว่า ตรงกลางเป็นบวก ตรงกลางเป็นบวกแล้วข้างหลังเป็นลบ คำว่าข้างหลังเป็นลบหมายความว่าไงหมายความว่า ใน2วงเล็บนี้เนี่ยมันจะต้องมีเครื่องหมายบวกอันนึงแล้วก็ลบอันนึง ใน2วงเล็บนี้นะคะมันจะต้องมีอันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบถ้าเครื่องหมายข้างหลังเป็นลบนะคะถ้าเครื่องหมายข้างหลังเป็นลบนะคะมันจะต้องมีตัวหนึ่งวงเล็บหนึ่งเป็นบวกอีกวงเล็บหนึ่งเป็นลบ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าวงเล็บไหนเป็นบวกวงเล็บไหนเป็นลบ นะคะไปดูที่พจน์กลาง พจน์กลางเป็นบวกเห็นไหมคะ ตัวกลางเป็นบวกเพราะฉะนั้นเราจะให้ตัวที่มีค่ามากเป็นบวก เหมือนกับพจน์กลางนะคะตัวไหนมากระหว่าง5กับ9 9มากก็ให้9เป็นบวก ที่เหลือ กลายเป็นลบทันทีเพราะมันต้องมีบวกกับลบถูกไหมคะ หลังจากนั้นก็หาค่า a หาค่า a แต่ละวงเล็บ a บวก9เขาบอกว่า a บวก9คูณกับ a ลบ5มีค่าเท่ากับ0นั่นมีความหมายว่าอาจจะเป็นวงเล็บนี้ อาจจะเป็นวงเล็บแรกเป็น0ถูกไหมคะอาจจะเป็นวงเล็บแรกเป็น0หรืออาจจะเป็นวงเล็บหลังเป็น0ก็เป็นไปได้เพราะว่า0คูณอะไรก็ได้0ถูกไหมคะ อาจจะเป็นเพราะว่าวงเล็บแรกเป็น0หรืออาจจะเป็นเพราะวงเล็บหลังเป็น0ก็เป็นไปได้โอเคไหมคะทีนี้เราก็มาหาค่าของ a ค่าของ a สามารถเป็นอะไรได้บ้างเอ่ยค่าของ a ก็ ถ้าวงเล็บแรกเป็น0ดูนะคะถ้าวงเล็บแรกเป็น0 a เป็นอะไรคะ จำนวนอะไรบวกกับ9แล้วเท่ากับ0ก็ต้องเท่ากับลบ9ถูกไหมคะ อันนี้คำตอบที่ได้มาจากลบที่ได้มาจากวงเล็บแรก ตัดวงเล็บนี้ทิ้งไปเลยนะวงเล็บหลังตัดทิ้งไปเลยนะคะ เวลาพิจารณานะคะพิจารณาทีละวงเล็บวงเล็บหลังตัดทิ้งไปก่อนนะคะตัดทิ้งไปก่อนไม่ต้องเอามาคิดพิจารณาใดๆทั้งสิ้นนะคะ a บวกกับ9เท่ากับ0เพราะฉะนั้น a จะต้องเป็นจำนวนตรงกันข้ามกับ9ก็คือลบ9ถูกไหมคะลบ9บวกกับ9เป็น0ก็ได้คำตอบจากวงเล็บแรกเป็นลบ9ทีนี้มาดูวงเล็บหลัง ถ้าพิจารณาวงเล็บหลังวงเล็บแรกก็ตัดทิ้งปิดมันไปเลยไม่ต้องให้มันเห็น ไม่ต้องให้มันมีถูกไหมคะ หลังจากนั้น a ลบ5เท่ากับ0 a ลบ5เท่ากับ0 a ควรจะเป็นอะไรคะ จำนวนอะไรที่ลบ5แล้วเท่ากับ0ก็คือ5ถูกต้องไหม5เป็นคำตอบที่ได้มาจากพจน์หลังจากวงเล็บข้างหลังถูกไหมคะเพราะฉะนั้น คำตอบของ a มีอยู่2คำตอบคือ คำตอบของ a มีอยู่2คำตอบคือลบ9กับ5นะคะลบ9กับ5ทีนี้เรามาพิจารณาดูซิว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคอลัมน์ระหว่างสดมภ์กกับสดมภ์ขเนี่ยมันเป็นยังไง มันมากกว่าไหมมันน้อยกว่าไหมหรือมันเท่ากับหรือว่ามันสรุปไม่ได้ มันมีอันไหนคะ แล้วจะเห็นว่าลบ9กับ5เนี่ยน้อยกว่า6ทั้งสิ้นถูกไหมลบ9ก็น้อยกว่า6 5ก็น้อยกว่า6เพราะฉะนั้นคอลัมน์ก มีค่าน้อยกว่าคอลัมน์ขอแน่นอนเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะตอบข้อ2เห็นไหมคะตอบข้อ2ตอบข้อ2นะคะแค่นี้เองนะ ส่วนข้อที่4ข้อที่4เขาบอกว่ารากที่2ของ16บวกกับรากที่2ของ9นะคะรากที่2ของ6ของ16บวกกับรากที่2ของ9คำว่ารากที่2จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีรากที่2ที่เป็นบวกกับรากที่2ที่เป็นลบ นะคะแต่ในที่นี้เนี่ย โจทย์เนี่ย ต้องการเพียงแค่รากที่2ที่เป็นบวกนะคะ รากที่2ที่เป็นบวกวิธีการหาก็คือหารูท16นั่นแหละ หารูท16นั่นแหละนะคะรูท16เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ4ถูกไหมคะเพราะว่า4คูณกับ4เท่ากับ16นะคะอ้าวบวกกับอะไร รากที่2ของ9ก็คือรูท9รูท9เท่ากับอะไรคะเท่ากับ3เพราะว่า3คูณ3เป็น9ถูกไหมอ่ะ เท่ากับเท่าไหร่ผลบวกแล้วเป็น7เก็บไว้ก่อนสำหรับสดมกทีนี้มาดูสดมขอสดมขอหารากที่2ของ16บวก9แบบนี้หารากที่2ก็คือหารูท16บวก9รูท16บวก9ต้องหาผลบวกในข้างในก่อนเป็นเท่าไหร่คะ16บวก9เป็น25มันคือรูท25แล้วค่อยถอดรูทที่25ออกมารูท25ก็มีค่าเท่ากับ5ปรากฏว่าสดมกได้ผลลัพธ์สุดท้ายคือ7สดมขอได้ผลลัพธ์สุดท้ายคือ5เปรียบเทียบกันค่ะสดมกกับสดมขอปรากฏว่าสดมกมีค่ามากกว่าสดมขอเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อที่1ถูกไหมคะแค่นี้เอง นะคะ